สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน พวกเราทุกคนล้วนแต่ อยู่ใน ประสบการณ์ หรือชะตากรรมเดียวกัน ในวิกฤตของโลกขนาดนี้ วิกฤตที่มันกำลังเป็นโอกาสสำคัญ ให้พวกเราทุกคนได้ move on ออกจาก ชีวิตเดิม ชีวิตที่เราคุ้นเคย คำว่า move on ออกจาก ชีวิตเก่าหรือชีวิตเดิม นั่นเป็นความจำเป็นที่สุดในช่วงเวลานี้ ทำไมเราต้อง move on ซึ่งมันแปลตามตัวมันอาจจะหมายถึงการ เคลื่อนไปข้างหน้า มันหมายถึงออกจากวงจรเดิม มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ มันอาจจะหมายถึง move on ที่แปลว่าไปต่อ เราต้องไปต่อเราอยู่ที่เดิมไม่ได้ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ผมจะอธิบายถึงการ วิธีการที่เราเรียกว่าวิธีการ move on ออกจากชีวิตเดิมหรือออกจากชีวิต เก่าที่เราติดกับ ที่เรากำลัง อยู่ในสถานการณ์ที่รุมเร้าอยู่ในช่วงเวลาที่เราจะต้องเลือกที่จะไปต่อ เลือกที่จะออกจากจุดเดิมเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเลือกที่จะเติมเต็มอะไรให้กับตัวเองเลือกที่จะเข้าไป ก้าวข้าม สิ่งที่มันติดค้างติดขัดหรือสิ่งที่เราเผชิญอยู่เราถึงใช้คำว่า move on อยู่เสมอ พร้อมแล้วนะครับกับบทเรียนพิเศษ ที่เรากำลังจะ move on จากชีวิตเก่า ออกจากชีวิตที่เราติดกับออกจากช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคกับชีวิตของเรา ออกจากบางช่วงเวลาที่เรารู้สึก เหนื่อยหน่าย รู้สึกท้อแท้ รู้สึกหมดเรี่ยวแรงรู้สึกเสื่องซึม รู้สึกสังกตายรู้สึกเฉยๆรู้สึกมันเหมือนไม่มีแรงบันดาลใจ มันหมดไฟอ่ะ บางคนบอกมันหมด inspiration มันหมดแรงบันดาลใจ มันหมดแรงขับเคลื่อนมันหมดอารมณ์ของความหลงไหลของ passion แล้วมันมีแต่ pressure คือความรู้สึกกดดันความบีบคั้น หรือความรู้สึกว่าเรากำลังติดกับเรากำลังจนตรอกเรากำลังถูกล้อมรอบด้วยสิ่งรุมเร้ารอบตัวจนเราขยับตัวไม่ได้จนเรารู้สึกอึดอัด จนเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคกับชีวิต เราต้อง move on ละ หรือตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องไปต่อเรารู้สึกว่าอยู่จุดเดิมไม่ได้แล้วมันดีอยู่แล้วแต่เรากำลังไต่ขึ้นไปสูงกว่าเดิมปีนภูเขาที่สูงขึ้นไปอีก ทำในสิ่งที่เหนือกว่าที่เราเคยทำเป็นในสิ่งที่เหนือกว่าที่เราเคยเป็นและรู้สึกว่ามันคือตัวตนของเราจริงๆรู้สึกว่ามันคือชีวิตของเราจริงๆนี่แหละคือ move on จากชีวิตเก่าชีวิตเดิม วันนี้เราจะพูดถึงประสบการณ์อันนี้ที่พวกเราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเซ็งกับชีวิต หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่า อยากจะทำให้มันดีกว่าเดิม อยากจะออกจากจุด ที่เรารู้สึกว่ามันอยู่ที่เดิมไม่ได้อีกแล้ว เรามา move on กัน การ move on เวลานี้ ออกจากจุดเดิมที่เรียกว่าไม่เหมือนเดิมดีกว่าเดิม ทางเลือกใหม่ move on ก็คือการเลือกใหม่คือการไปที่ดีขึ้นไปต่อให้มันไม่เหมือนเดิมให้มันสุดยอดขึ้น มันก็เริ่มต้นจากความรู้สึก ที่เรากลับมารู้สึกกับตัวเอง ข้อที่1ความรู้สึกที่กลับมารู้สึกกับตัวเองและรู้สึกกับตัวเองอย่างเข้าใจตัวเองอยากมองเห็นความจริงของตัวเอง อย่างแจ่มแจ้งในตัวเอง ข้อที่2เมื่อรู้จักและรู้สึกกับตัวเองได้ถามตัวเอง และตอบตัวเองให้ได้ในข้อที่2ว่า เราพอใจกับสิ่งที่เราดำรงอยู่หรือสิ่งที่มันเผชิญอยู่หรือยังหรือสิ่งที่มันเป็นอยู่หรือยังถ้าตอบข้อที่2ได้เราจะไปข้อที่3ถ้าพอใจเราก็ไม่ต้องทำอะไรละแสดงว่าเราโอเคกับชีวิตแต่ถ้าไม่พอใจเราจะไปข้อที่3กัน มันต้องทำให้ดีขึ้นข้อที่3คือต้องทำให้ดีขึ้น มันถึงต้องรู้สึกกับความคิด visualization จินตนาการรู้สึกถึงสิ่งที่มันเป็นความใฝ่ฝันนะไม่ใช่ความฝันนะ มันเป็นความใฝ่ฝันมันเป็น imagine ที่มันแบบเป็น the best เป็นความรู้สึกที่มันแบบสุดยอด ที่เรากำลังเห็นตัวเอง move on ไปในสิ่งที่เหนือกว่าข้อที่4คือมันต้องหาโอกาสหาเงื่อนไขสร้างโอกาสหาวิธีการหรือรู้สึกกับชีวิตให้ได้ว่าเราต้องไปต่อแล้วเราจะไปไหนล่ะจะไปยังไงอะแต่มันต้องตอบข้อที่4ก่อนให้ได้ว่า เราต้องรู้ว่ามันอยู่ที่เดิมไม่ได้ละเราต้องรู้สึกแล้วว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่ทางของเราตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ของเราตรงนี้มันหมดเวลาของเราแล้วเราต้องเลื่อนตำแหน่งเราต้อง ascension เราต้องขึ้นไปอีกเราต้องไต่เต้าขึ้นไปเราต้องกลับมา เลือกหรือเป็นตัวของตัวเองในข้อที่4ไปสู่ข้อที่5คือเลือก ที่จะเป็นตัวเองเลือกที่จะลองสิ่งใหม่ๆเลือกที่จะหาวิธีการอัลกอริทึมหรือหากระบวนการที่สุดยอดให้กับชีวิต เพื่อเราจะได้ leap ก้าวกระโดดต่อไปเพื่อเราจะได้ ascension เลื่อนชั้นออกไปเพื่อเราจะได้ไปต่อเพื่อเราจะได้รู้สึกถึงว่าชีวิตมันต้องเดินต่อ มันต้องไปถึงที่สุดไปถึงจุดสูงสุดไปสู่เป้าหมายที่เราปรารถนา แม้ว่าเป้าหมายจะเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันแต่ระหว่างทาง มีคุณค่าและเราจะเก็บเกี่ยวทุกช่วงเวลา ที่เรากำลังเดินไปสู่จุดมุ่งหมายที่สูงส่ง จุดมุ่งหมายที่ยอดเยี่ยมที่เราใฝ่ฝันที่เราวาง mark stage point หรือ stage peak ให้กับตัวเองเป็นจุดสูงสุดของ peak ของความรู้สึกของอารมณ์ของจิตที่เรียกว่าจุดสูงสุดของชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราสำเร็จ ที่เรารู้สึกว่าเราโชคดีที่เรารู้สึกว่าเราเจ๋งที่สุดแล้วในข้อที่6มันก็จะมีวิธีการมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนหลังจากที่เรา visualization จินตนาการอย่างชัดเจนว่าเราจะทำอะไรเราจะต้องเริ่มอะไรเราจะทำสิ่งไหนก่อนและเราจะต้องทำยังไงการค้นคว้า การแสวงหาข้อมูล หาวิธีการหาอัลกอริทึมหรือสิ่งที่มันเป็นกระบวนการแห่งความสำเร็จ หรือกระบวนการที่จะไปถึงปลายทาง หรือผลลัพธ์ที่เราปรารถนามันจะมีกระบวนการเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมัน ด้วยเหตุนี้เองการ move on ออกจากที่เดิมออกจากชีวิตเก่า ออกจากชีวิตเดิม จึงเป็นสิ่งสำคัญกับมนุษย์กับพวกเราทุกคน เพราะอะไร เพราะเราไม่สามารถอยู่ในจุดเดิมได้ เราไม่ได้เป็นคนของเมื่อวานนี้ เราไม่ได้เป็นคนของวันพรุ่งนี้ แต่เราเป็นคนของวินาทีนี้ มีคำพูดเปรียบเปรยเป็นภาษาอังกฤษว่า the river of no return หมายถึงว่าน้ำมันไม่เคยไหลกลับ แม่น้ำไม่เคยไหลกลับ สายน้ำไม่เคยไหลกลับ ความหมายคือเราไม่สามารถยืนอยู่ในจุดเดิมได้ ขณะที่เรายืนอยู่จินตนาการว่าเรากำลังยืนอยู่ท่ามกลางกระแสธารที่น้ำไหลผ่านไปเรื่อยๆ ความรู้สึกที่น้ำไหลผ่าน ผ่านแล้วก็ผ่านไป มันจะไม่ย้อนกลับไหลกลับมาอีก เรายืนอยู่กับปัจจุบัน แต่จะมีอดีตเกิดขึ้นตลอดเวลา ปัจจุบันกำลังจะกลายเป็นอดีต และอนาคตกำลังกลายเป็นปัจจุบัน ดังนั้นวิธีการในข้อที่ 7 ที่เราจะเข้าสู่ move on คือเรามองเห็นความจริงที่ชีวิตมัน life flow คือไหลลื่น เลื่อนไหลไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่กลับมาเหมือนเดิม แต่มันจะต้องดีกว่าเดิม มันจะต้องมีความหมายและมีคุณค่ามากขึ้น กับชีวิตที่แสนสั้นของเรา กับชีวิตที่เรามีอยู่ กับทุกช่วงเวลาที่เราใช้มัน อย่างคุ้มค่าและมีความหมายที่สุด ในข้อที่ 8 เห็นความจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงและเติมเต็ม เพิ่มเติมแก้ไขปรับปรุงได้ ซึ่งมันเริ่มต้นจากความเข้าใจที่ถ่องแท้ เกิดจากความรู้สึกที่ทรงพลังของเรา เกิดจากจิตวิญญาณที่มันซาบซ่าน ที่มันมีพลังชีวิตของเรานั่นเอง แล้วเราถึงจะ move on ไปในข้อที่ 9 ออกจากจุดเดิมได้ง่าย เพราะว่าเส้นทางมันมีอยู่แล้ว และตอนที่เราก้าวไปแต่ละก้าวบนเส้นทางที่เราเลือกหรือเส้นทางที่เราจะไปต่อ มันหมายถึงเราจะเดินไปไกลกว่าเดิม มันหมายถึงทำชีวิตพัฒนาศักยภาพของชีวิตได้มากกว่าเดิม เรากำลังไปถึงจุดสุดยอด เราจะไปถึงสุดยอดของชีวิต ก็ต่อเมื่อเรามีข้อที่ 10 คือไม่หยุดยั้งไม่หยุดนิ่ง เป้าหมายชัดเจน และข้อที่ 11 คือมีความใฝ่ฝัน มีแรงทะเยอทะยาน มีพลังชีวิต life vitality มีความรู้สึกที่มันเต็มไปด้วยความกระตือร้นกระปรี้กระเปร่า มีชีวิตชีวา และข้อที่ 12 คือรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดา มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตที่เป็นไปตามวิถีที่มันจะต้องวิวัฒน์เติบโต เจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองและเต็มไปด้วยคุณค่าและความหมายของมัน ทั้ง 12 ข้อนี้คือการ move on ออกจากชีวิตเก่า ออกจากจุดเดิม ออกจากการถูกรุมเร้าจากสถานการณ์หรือสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรา และความสำเร็จจะกลายเป็นเรื่องง่าย เพราะทุกครั้งที่เราก้าวเหนือขึ้นไปก้าวไกลขึ้นไป มันก็ใกล้ไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราปรารถนานั่นเอง นี่คือส่วนหนึ่งของการจูนตัวเราเองสู่วิธีการ move on ออกจากชีวิตเก่าชีวิตที่เราไม่พึงปรารถนา เริ่มต้นที่คุณเหมือนที่ผมได้เริ่มต้นกับตัวเองแล้ววันนี้ และนี่คือกระบวนการแห่งการจูนจิต Super Tuning The Original Tuning การจูนระบบปฏิบัติการ ของจิตใต้สำนึก สู่ความสำเร็จและวิธีการที่ง่ายที่สุด ชั่วพริบตา บนโลกใบนี้ที่เริ่มต้นจากการ เรียนรู้ด้วยตัวเราเอง ผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็น super tuner นักถอดรหัสลับผู้ ถ่ายทอดระบบปฏิบัติการสุดยอดทางจิตให้กับพวกเราทุกๆคน